สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำหมูสวรรค์กัน และตอนนี้จะหั่นหมูเพื่อทำหมูสวรรค์นะคะ มาดูกันค่ะ เราจะหั่นหมูบางหน่อยนะคะ เฉลียงเฉลียงหน่อยค่ะ เพื่อให้หมูมัน มันเข้ากับเครื่องที่เราจะหมักได้ง่าย การหั่นเราก็หั่นตาม ตามริ้วเส้นของหมูอะค่ะ เราก็จะทำเป็นแผ่นประมาณนี้นะคะ เพื่อเวลาเราเอาไปตากมันจะได้ง่ายหน่อยค่ะ เมื่อเราหั่นหมูเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้หมูแบบนี้นะคะ ชิ้นจะไม่บางและไม่หนามาก เราหั่นเอง ซื้อหมูมาหนึ่งกิโล เอ่อ เป็นสะโพก เนื้อสะโพกนะคะ เราซื้อหมูมาหนึ่งกิโลแล้วเราเอามาหั่นเอง ถ้าใครไม่ชอบหั่นเองก็เอาหมูที่เขาสไลด์แล้วก็ได้ แต่แม่ตุ๋ยชอบหั่นเองนะคะ แล้วเราจะมาคลุกเคล้าใส่เครื่องเลยค่ะ มาดูขั้นตอนของการ เอ่อ เตรียมเครื่องของเราที่เราจะใส่นะคะ มาค่ะ เราใช้หม้อเลยนะคะ เพื่อเราจะได้ปรุงได้ง่ายๆค่ะ แล้วก็เอาหมูลงไปเลยนะคะ หมูหนึ่งกิโลค่ะ น้ำตาลทรายประมาณสองขีดนะคะ โดยประมาณใส่หมดเลย แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บประมาณ เอ่อ ครึ่งขีด ผสมเพื่อให้มันมีรสชาติที่กลมกล่อมนะคะ แล้วก็จะมีเกลือ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ น้ำมันหอย ประมาณ กะเอานะคะประมาณ ช้อนครึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาทิพรส หนึ่งช้อน ครึ่งค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อน เกือบเกือบสองเอาสองช้อนค่ะ แล้วก็ น้ำมันงาค่ะ น้ำมันงาหนึ่งช้อน ใส่น้ำมันงาเพื่อให้หมูมันนุ่มนะคะ มาค่ะเรามาคลุกเคล้า รีน้ำตาลปี๊บให้มันแตกนะคะน้ำตาลทรายเดี๋ยวมันจะค่อยๆละลาย มันจะค่อยๆละลายและแตก บางคนเขาจะปรุงเครื่องไว้เลยนะคะสำหรับแม่ตุ๋ยแม่ตุ๋ยปรุงให้เห็นตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เห็นตรงนี้เลยนะคะ เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันเนาะทำไว้เก็บกิน ได้ เก็บไว้กินได้นานอยู่ค่ะ อย่างแม่ตุ๋ยอยู่คนเดียวแม่ตุ๋ยก็ ทำแล้วบางทีแม่ตุ๋ยก็จะเอาใส่ตู้เย็นไว้ เมื่อเราอยากกินเมื่อไหร่เราก็ได้มีกินนะคะ แม่ตุ๋ยรู้สึกแขนแม่ตุ๋ยไม่มีกำลัง เดี๋ยวแม่ตุ๋ยจะผสมงา งาขาวนะคะ งาขาวแล้วก็กะประมาณเอาใส่มากอร่อยมากค่ะ แล้วก็ เม็ดผักชีโขกหยาบ ใส่มากอร่อยมากใส่มากหอมมากนะคะ เราก็เอาใส่เลยค่ะแล้วแม่ตุ๋ยก็จะค่อยๆคลุก เครื่องเริ่มเข้ากับหมูแล้วนะคะ เริ่มเข้ากันแล้วค่ะ เราคลุกให้มันเข้ากันเลยนะคะ ขยำให้มันเข้าเนื้อเลยค่ะ ค่ะ เมื่อมันเข้ากันแล้ว ค่ะเมื่อมันเข้ากันดีแล้ว เราก็จะหากล่องมาใส่นะคะ หากล่องมาใส่ เพื่อเราจะเอาไปเข้าตู้เย็น เอาเข้าตู้เย็น เอาเข้าตู้เย็นทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมง หรืออย่างวันนี้แม่ตุ๋ยทำเนี่ยมันไม่มีแดด วันนี้ไม่มีแดด มันครึ้มฟ้าครึ้มฝน แม่ตุ๋ยก็จะหมักมันไว้อย่างนี้เลยค่ะ คืนหนึ่ง หมักไว้ในตู้เย็นเลยค่ะ คืนหนึ่งคืน สำหรับแม่ตุ๋ยนะคะ แต่ถ้าที่ไหนมีแดด เราทำวันนั้นตอนเช้า หมักไว้สองประมาณสองชั่วโมง เพื่อให้หมูกับน้ำหมักของเราอ่ะ น้ำหมักเครื่องของเราอ่ะ หมูมันจะได้ดูดน้ำหมักเครื่องของเราให้เข้าเนื้อ แล้วเราก็สามารถเอาไปตากได้เลยค่ะ เราก็จะตากประมาณสองชั่วโมงถ้าแดดดีนะคะ เดี๋ยวไว้แม่ตุ๋ยตากแล้วแม่ตุ๋ยจะบอกอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ ไปเราเอาหมูไปใส่ตู้เย็นกันใส่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ ใส่ไว้เลย นี่หมูที่เราเอามาตากนะคะ อันนี้เราตากรอแดดค่ะ วันนี้แดดจัดมาก คิดว่าพอแดดมาถึงไม่นานก็คงจะแห้ง ที่เราตากนี่เป็นหลังบ้านของเรา เราอยู่อาคารพาณิชย์ ตรงที่เราตากนี่คือสูงมากนะคะ อันนี้คือทาวน์เฮาส์ตรงข้ามเนี่ยค่ะ คือทาวน์เฮาส์ฝั่งตรงข้ามคือทาวน์เฮาส์นะคะ ทาวน์เฮาส์สองชั้น คิดดูว่าของเราตากสูงแค่ไหน มีตะข่าย ล้อมรอบ มิดชิด ปลอดภัยทุกอย่าง ทั้งแมว ไม่ต้องห่วงว่าแมวจะมารบกวนนะคะ ได้เวลาที่เราจะมาพลิกหมูอีกด้านหนึ่งเพื่อให้มันโดนแดดเท่าๆกันนะคะ แดดดีมากเลยวันนี้ แดดจัดมากค่ะ เพื่อนๆ แดดจ้ามากเลยเนี่ยค่ะ มันเริ่ม มันเริ่มแห้งแล้วหน้านี้ เราจะไม่เอามันแห้งมาก พอ พอกลับมาอีกหน้าหนึ่ง อันนี้มันจะ มัน มันจะติดตะแกรงนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนที่เราเอามาตากอะมันหมูมันยังเปียกๆอยู่ มันก็จะแห้งติดตะแกรงนิดนึง แดดร้อนมากเลยค่ะ แดดจัดมากวันนี้ ใช้ได้แล้วนะคะทุกคน เราจะมาเก็บหมูกันค่ะ แดดสุดๆเลยวันนี้ วันนี้แดดร้อนมาก เมื่อวานไม่มีแดดเลย เมื่อวานครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนจ้องจะตกทั้งวันเมื่อวาน แต่วันนี้แดดจัดเลยค่ะเนี่ยค่ะ หมูหนึ่งกิโลนะคะ เราได้แล้วไปเราเอาไปทอดกันตอนนี้เลยค่ะ เราตั้งน้ำมัน พอร้อนนิดหน่อยเราเอาหมูลงนะคะ ไม่ต้องให้น้ำมันมันร้อนมากค่ะ เอาหมูลงเลยน้ำมันเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะใช้ไฟปานกลางค่ะ แล้วเราก็จะไม่คนมันบ่อย เพื่อไม่ให้งาและเม็ดผักชีมันหลุดออกจากชิ้นหมูนะคะ เราจะไม่คนบ่อยค่ะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะคนแล้วค่ะน้ำมันเริ่มเดือดแล้วค่ะ เวลาทอดต้องใจเย็นหน่อยนะคะ ถ้าไฟแรงไปก็จะมีอาการไหม้ให้เห็นกันเลยนะคะ ค่ะ ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ เริ่มสีสวยขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้ามันได้ที่เราก็จะเอากระชอนตักเพื่อเอาไปพักให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ เริ่มสีสวยแล้วค่ะ ไม่ต้องให้มันเกรียมมากนะคะ ก่อนเราจะตักเราก็จะหรี่ไฟลงนะคะ หรี่ไฟลงให้สุดเลยค่ะ แล้วเราก็เตรียมตักขึ้นเลยค่ะ ที่เราใช้หม้อเพราะอะไรคะ เวลาเราตักเราจะได้ง่าย ถ้าเป็นกระทะมัน มันกระทะมันจะเป็นเอียงๆ มันจะตักยากหน่อย เนี่ยค่ะ สีสวยไหมคะ เราจะเอาพักไว้ก่อนเลยนะคะ พวกงาก็จะติดอยู่กับหมูของเราอย่างนี้เลยนะคะ จะไม่ร่วงลงน้ำมันเลยนะคะ เนี่ยงาก็จะติดอยู่อย่างนี้ค่ะ เราเอาหมูลงอีกน้ำมันก็จะยังไม่ร้อนมากนะคะ เดี๋ยวเราเอาหมูลงเสร็จแล้วเราค่อยเร่งไฟขึ้นมาหน่อยค่ะ ตอนนี้ไฟเหลือต่ำสุดเลยนะคะนี่ค่ะ หมูของเราที่ทอดเมื่อกี้นะคะ สีสวยไหมคะ เราจะเอาใส่หม้อพักไว้ก่อนค่ะ รอบที่สองค่ะ จะได้ที่แล้วค่ะ เราก็หรี่ไฟนะคะ เพราะว่าน้ำมันมันกำยังร้อนยังมีความร้อนอยู่พอเริ่มจะได้แล้วเราก็หรี่ไฟลง รอบที่สองนะคะ สวยไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ หมูหวานของเรา น่ากินไหมคะ สีสันสวยงามมากค่ะ ลองเอาไปทำกินกันดูนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ แม่ตุ๋ยก็ขอขอบพระคุณอย่างสูง แล้วเราจะมาเจอกันอีกคลิปต่อไปนะคะ ว่าแม่ตุ๋ยจะทำอะไร แม่ตุ๋ยก็ขอฝากทุกคน กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้กับแม่ตุ๋ยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ตุ๋ยค่ะ แม่ตุ๋ยขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ